ผมขอแนะนำอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่สอนอยู่ที่ SIIT มานานมากๆ อาจารย์ท่านนี้มีผลงานมากมายนะครับทั้งเคยเป็นนายกสมาคมคอนกรีตแห่งประเทศไทยนะครับมีผลงานงานวิจัยมากมาย อีกทั้งเคยเป็นผู้อำนวยการของ SIIT คณะของพวกเราด้วยนะครับ ศาสตราจารย์ดร.สมนึกตั้งเติมสิริกุลครับ อาจารย์ครับในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์สาขาวิศวกรรมโยธาเนี่ยอาจารย์คิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการก่อสร้างในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่แบบหลักๆเลยครับ
สิ่งที่สำคัญมากๆในวงการก่อสร้างของเราเนี่ย อันหนึ่งก็คือเรื่องความยั่งยืนในการก่อสร้างเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ดูเหมือนว่าวิธีการปฏิบัติงานก่อสร้างในประเทศไทยเราเนี่ยมันดูเหมือนมันยังไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่นะเช่น ในขั้นตอนการออกแบบ นะ เราก็ไม่ได้คำนึงถึงอายุการใช้งานเท่าไหร่นะเราก็คิดถึงแต่ว่าเอ๊ะเราสร้างโครงสร้างให้มันแข็งแรงแข็งแรงเนาะแต่คำว่าแข็งแรงเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทนทานตลอดไปทรัพยากรที่เราใช้เนี่ยนะมากที่สุดเนี่ย ก็คือน้ำ นะรองลงไปคือคอนกรีตนะครับ นะในโลกนี้เนี่ยหลายท่านไม่ได้ทราบหรอกนะเพราะฉะนั้นในวงการก่อสร้างเนี่ยเนื่องจากเรามีการ consume นะมีการใช้ทรัพยากรเนี่ยเยอะมากเนี่ยเราจำเป็นต้องคำนึงถึงความยั่งยืนตรงนี้ประกอบกันไปด้วยนะ การปล่อย CO2 นะซึ่งเราก็โดน pressure มาเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผม define มันว่า มันคือความยั่งยืนของการก่อสร้างนะซึ่งเป็นปัญหาหลักๆเลยนะในวงการก่อสร้างของประเทศไทยนะคร่าวๆก็มีประมาณแบบนี้นะครับ
ผมแอบไปเห็นมาว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ได้รับทุนในพัฒนาวิจัยโครงการการพัฒนาเทคโนโลยีและมาตรฐานการปฏิบัติงานก่อสร้างอย่างยั่งยืนจากสวทช.และกระทรวงอว.อันนี้คือแบบผมได้ยินชื่อแล้วแบบรู้สึกสนใจมากๆเลยอาจารย์พอจะเล่าเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันสืบเนื่องไปจากคำถามแรกที่วิทยากรถามผมเนี่ยนะใช่ไหมว่าปัญหาก่อสร้างเมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้างถูกไหมนะที่ผมก็บอกว่าเอ๊ะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนนะฉะนั้นพอเราทำงานวิจัยมานานมากแล้วเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมของปัญหา นะเพราะฉะนั้น เราก็เลยนำเสนอนะว่าปัญหาภาพรวมของวงการก่อสร้างเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะเผอิญก็ได้ไปเห็นว่ามีทุนระดับอันนี้เป็นทุนที่ ระดับสูงที่สุดของสวทช.นะ เพราะฉะนั้นคนที่จะยื่นเสนอเข้าไปได้จริงๆแล้วต้องมีคุณสมบัติ ตาม requirement ที่เขาตั้งเอาไว้นะหมายถึงว่าต้องมีประสบการณ์การวิจัยมายาวนานพอสมควรที่ทำให้มองเห็นภาพรวมแล้วก็สามารถสร้างทีม วิจัยที่ใหญ่ได้นะเพื่อแก้ปัญหาให้มัน ในระดับสูงครับก็เห็นว่าอันเนี้ย น่าจะเป็นแหล่งทุนที่ดีนะเราก็เลยเขียนข้อเสนอโครงการให้ครอบคลุมนะไอ้ปัญหาความยั่งยืนของการก่อสร้างเนี่ยนะโดยรวมแล้วก็นำเสนอเข้าไป
จากที่ฟังมางานวิจัยของอาจารย์เนี่ยก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับ อาจารย์คิดว่างานวิจัยที่ดีหรือว่าที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะต้องขอบคุณวิทยากรเลยนะครับเพราะว่า สังเกตดูว่าบางครั้งเนี่ยนะอาจารย์หรือนักวิจัยที่เขาทำวิจัยเนี่ยบางครั้งก็ทำวิจัยไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้คิดถึงว่างานวิจัยเนี่ยมันจะมีผลกระทบ นะที่ ดีหรือว่าผลกระทบที่ ใหญ่หลวงหรือไม่นะก็ทำไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะ จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยนะงานวิจัยที่ดีเนี่ยมันน่าจะมีคุณสมบัติข้อแรกเนี่ยคือต้องลึกซึ้ง นะก็คือทำให้มันละเอียดลึกนะระดับสูงนะนั่นคือคำว่าลึกซึ้ง นะอันที่สองที่ผมอยากจะเน้นคือว่า จะต้องมีความครบวงจร นะความครบวงจรตรงนี้เนี่ยตีความได้2แบบนะอันที่1คือว่าจะต้องครอบคลุมปัญหาทุกด้านในหัวข้อที่เรานำเสนอ นะเช่น ถ้าย้อนไปถึงคำถามแรกที่วิทยากรถามผมเนี่ยนะพูดถึงคำว่ายั่งยืนใช่ไหมยั่งยืนเนี่ยผมพูดถึงว่า ให้ครอบคลุมทุก ขั้นตอนของการปฏิบัติงานการก่อสร้างนึกออกฮะเมื่อกี้ที่พูดถึงตำนองนี้นะหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราทำวิจัยตั้งแต่ขั้นตอนแรกของการก่อสร้างคือวิเคราะห์ออกแบบ นะเสร็จแล้ว step ที่2คือการ วิจัยเรื่องวัสดุถึงขั้นตอนการก่อสร้างจริง นะ แล้วสุดท้ายเลยพอสร้างเสร็จแล้วเมื่อกี้ที่พูดถึงถูกไหมฮะก็ต้องตามไปดูแลมัน นะก็คือการบำรุงรักษาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า maintenance นะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่ามันครบวงจรนะ อันที่สองที่พูดถึงคำว่าครบวงจรเนี่ยหมายถึงว่าเราทำตั้งแต่ขั้นตอนการทำวิจัยในเรื่องของ basic นะ basic นี่หมายถึงพื้นฐานเลยนะ ทำพื้นฐานเสร็จแล้วต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งสามารถนำไปใช้งานได้จริง ดังนั้นนี่หมายถึงการครบวงจรนะให้ครบ รอบปัญหาและไปสู่การใช้งานจริงได้นะมันถึงจะมีผลกระทบนะต่อวงการเป็นอย่างสูงนะอันนี้ผมก็ define ในลักษณะแบบนี้นะ
อาจารย์คิดว่าถ้าเกิดเด็กๆมาฟังแบบนี้แล้วแบบเขา จะต้องมีแนวคิดแบบไหนดีกว่าที่ทำให้งานวิจัยของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ครับ
คืองานวิจัยเนี่ยนะ มันต้องใช้เขาเรียกอะไรครับความตั้งใจเนาะแล้วก็ต้องมี effort ในระดับหนึ่งเลยนะฉะนั้นมันใช้เวลานะกว่าที่จะไปถึงการประสบความสำเร็จในด้านการวิจัยนะแต่ว่าเรื่องงานวิจัยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะสำหรับทุกประเทศเลยนะถ้าเราไม่มีงานวิจัยเราก็ต้องตามประเทศอื่นไปเรื่อยๆแล้วเราก็แก้ปัญหาของเราเองไม่ได้สักที นะฉะนั้นอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าเด็กๆที่เข้ามาเนี่ยเราสนใจเรื่องงานวิจัยเนี่ย นะก่อนอื่นต้องทำตัวให้ชอบงานวิจัยในระดับหนึ่งนะเราต้องการที่จะไปแก้ปัญหา นะ แก้ปัญหาให้กับสังคมแก้ปัญหาให้กับวงการที่เราอยู่ นะ หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องมี fighting spirit ในระดับหนึ่งนะเพราะงานวิจัยเนี่ยบางทีเราทำไปมันไม่ใช่ว่ามันจะสำเร็จไปทุกงาน ทุกเวลานะบางทีมันต้องลองผิดลองถูกอย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับก็ฝากไปถึง นักเรียนหรือว่านักเรียนในอนาคตที่เข้ามาเนี่ยนะ งานวิจัยเนี่ยการที่มีงานวิจัยเนี่ยมันทำให้ นักเรียนที่เข้ามาเรียนเนี่ยได้ประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างยิ่งเพราะงานวิจัยเหล่านั้นก็จะนำมาสู่การเรียนการสอนนะฉะนั้นในหลักสูตรหรือไอ้เนื้อหาที่เรียนที่สอนเนี่ยมันก็จะทันสมัยนะมันก็จะมีความเป็น ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะไม่ใช่เรียนแต่ของเดิมๆเก่าๆนะ
มีคำถามเชิงเปรียบเปยมาให้อาจารย์นิดนึงดีกว่าก็คือ
ครับ
ตึกอายุ30ปีกับคน อายุ30ปีเรียกได้ว่าผ่านมา30ปีดีกว่าอาจารย์คิดว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงครับ
หมายถึงว่าพูดถึงอาคารหรือสิ่งก่อสร้างใช่ไหม
ใช่ พูดถึงอาคารและสิ่งก่อสร้างใช่ครับ
ที่ โอเคที่อายุประมาณ30ปีนะตอนนี้เพลินมันเป็นงานครบรอบ30ปี ของสถาบันใช่ไหมครับก็เลยมีคำถามนี้ขึ้นมานะ อันนึงเนี่ยต้องเข้าใจผมก็เชื่อว่าทุกท่านทราบอยู่แล้วนะว่าโครงสร้างเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยแน่นอนอายุการใช้งานที่มันยาวมาก นะยาวกว่าคนเพราะคนอย่างเก่งก็อายุสัก70 80 90เนี่ยเดี๋ยวก็ไปละนะแต่โครงสร้างเนี่ยหลายๆหลายๆโครงสร้างเนี่ยมันอยู่เกินตรงนั้นนะฮะงั้นพูดถึงอายุจริงๆเนี่ยมันยาวกว่า แต่ว่า ลักษณะที่คล้ายกันมันก็มีนะมันก็มีนั้นโครงสร้างที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะเพราะนั้นตรงนี้มันก็คล้ายกับคนนั่นแหละ นะคนพอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะใช่ไหมเดี๋ยวมันก็มีโรคนู่นโรคนี่ใช่ไหมมันก็จะเสื่อมสภาพไปมันจะคล้ายกันครับ นะคนก็ต้องมีหมอนะไป ช่วยตรวจสอบใช่ไหมครับตรวจสุขภาพเอ่ยนะมีการกินยามีการรักษานู่นนี่นั่นเพื่อให้อายุมันยืนยาวใช่ไหมโครงสร้างนี่เหมือนกันเลยนะ โครงสร้างก็ต้องมีหมอโครงสร้างนะก็คือวิศวกรเราเนี่ยแหละนะวิศวกรโยธาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช่ไหมเข้าไปดูครับว่าเสื่อมสภาพในลักษณะแบบไหน
ครับก็ทั้งคนทั้งสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันก็เสื่อมไปตามกาลเวลาเนาะแต่ว่าสิ่งก่อสร้างเนี่ยอาจจะได้อยู่ไปเป็นร้อยปีเลยเรียกว่าอยู่นานกว่าคนอีกต้องขอขอบคุณอาจารย์สมนึกมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาพูดกับผมในวันนี้พูดมาให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาในวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ขอเชิญชวนนะมาช่วยทำวิจัยนะครับครับขอบคุณครับ